เอาแล้วนะเราก็มาอยู่ในเกม JoJo Super Fight กันแล้ว แต่กูเปลี่ยน Stand แป๊บ เอาแล้วนะเราก็ได้ Stand นี้มาเป็นเอ่อ Catch the Rainbow หรือชื่อไทยจับสายรุ้ง ผู้ใช้เป็นไอ อะไรวะ ที่แบบ ดีไซน์ Stand เท่นะ แต่แม่งกาก ขนาดในเรื่องก็กากเกมในเกมก็กาก เออไม่ต้องไปสนใจนะที่กูบ่นเนี่ยแบบไม่มีอะไรจะพูดแล้วในคลิปนี้กูค่อยแบบเอาเสียงมาพากย์ใส่ skill นี้โคตรกาก skill แรกเป็นการต่อย skill สองเป็นการปล่อยน้ำออกมาแล้ว skill สามเป็นการแบบเหยียบฝน สามารถสามารถใช้ combo กับไอ้ skill สามได้เด skill สองเป็นการปล่อยฝนออกมา นั่นแหละใช้ combo ได้ จะภาพแตกไปนี่กูต้องขอโทษด้วยกูไม่รู้มันเป็นเหี้ยอะไร skill สามเป็นไม่ดิ skill สี่เป็น skill แบบสามารถทำให้ตัวเองเป็นแบบ ทำให้เลือดไม่ลด แล้วไอ้พื้นที่แดงๆตัวนี้กูจะฆ่าตัวตายแค่นั้นแหละ แล้วก็เปลี่ยนตัว ตัวเชี่ยอะไรวะกูไม่รู้จักนะ เขาสามารถคือสามารถเปลี่ยนทิศทางของสิ่งของได้ กูจำชื่อมันไม่ได้จริงๆนั่นแหละ skill แรกเป็นการพุ่ง skill สองเป็นการผลัก skill สามเป็นการไอเปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนทิศทางสิ่งของโดยการวางป้ายไว้ skill สี่เป็นการเปิดโหมดอะนะ นี่กูคิดที่อะไรไม่รู้ที่แบบคิดจะฆ่าตัวตาย ภาพมันกากเหี้ยเลยวะ กูเล่นมันเป็นแบบนี้นะ นี่กูได้ Stand คอสมอนเตอร์มา skill แรกเป็นการกัดกัดโง่ๆเลย skill สองเป็นการเรียก ไม่ได้ skill skill สาม skill สามเป็นการเรียกไดโนเสาร์มา skill สี่เป็นไม่ได้ skill สาม เป็นการเรียกไดโนเสาร์ skill สองเป็นการเพิ่มความเร็ว skill สามเหี้ยเลยวะกูจำไม่ได้ แล้วกูก็ฆ่าตัวตายอีกครั้งเมื่อเปลี่ยน Stand นะนะ เจสพิสตอล อิวความสามารถคือการเปลี่ยนทิศทางกระสุนได้ แค่นั้นแหละ มึงจะหวังตัวเหี้ยอะไรจะกากกว่านี้วะ กูไม่บอกด้วยว่าความสามารถมันทำอะไรได้ไอ้พวก skill เนี่ยนะกูไม่บอกเลยนะ ไม่ต้องสนใจเสียงรบกวนนั่นนะ ก็กูต่อทดสอบ skill ไปเรื่อยๆยังไม่มีอะไรทำหรอกแค่แบบเล่นไปเรื่อยๆอ๋อเกมนี้มันเป็นเกมออนไลน์หรือเกมออฟไลน์ได้ด้วยนะถ้ามึงเล่นโหมดออนไลน์แนะนำว่าอย่า เพราะว่ามันจะมีตัวเหี้ยอะไรสักอย่างที่พยายามฆ่ามึงแล้วกูก็ตัดมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นไวสนิก ความสามารถแรกคือการปล่อยไวสนิกไปโจมตี skill สองเป็นการก๊อปปี้ Stand โจทาโร่ออกมา Star Platinum skill สองเป็นการก๊อปท่า ทุบพื้นแล้ว skill สามเป็นการก๊อปทั้งสองท่ามาคือ Star Finger กับ ไอ้อะไรวะหยุดเวลา แล้วกูก็จะกลายเป็นซีมูน เดี๋ยวกูขอเล่นคูณสองด้วยนะ เออเออได้มาละ ความสามารถแรกคือการ ความสามารถแรกคือการต่อยไม่ดี การเอามือผลักศัตรูออกไป skill สองเป็นการทำให้ซีมูนนั้นผลักศัตรูออกไปนั่นแหละ แล้วกูก็จะรอให้ skill สาม cooldown อ่า cooldown เสร็จแล้วเพื่อที่จะเป็น Made in Heaven หรือที่คนอื่นชอบล้อว่า Made in Thailand หรือ Made in China อะไรนี่แหละ ถ้ากูพูดไม่ใช่ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ได้มาแล้วโว้ย skill แรกเป็นการปามีดรอบทาง skill สองเป็นการเร่งความเร็ว ชนชนไปเลยอะ skill สี่ เป็นการทำให้อะไรวะ ทำการเร่งความเร็วสิ่งของแล้วทำให้สิ่งต่างๆตายไปเอง ก็เหมือนในเรื่องเออกูไปเจอโนโทเรียสบิ๊ก แล้วกูจะตีมันโง่แต่มันทำไม่ได้ในเกมนี้ กูควรหนีไป แล้วกูไปเจอ Stand เฮียอะไรสักอย่างที่กูจำชื่อไม่ได้ แล้วกูก็แบบ ทำอะไรไปเรื่อยเพื่อที่จะให้มันคอมไปดิเพื่อที่จะให้ skill สี่โหลด cooldown เสร็จแล้วนะ เชี่ยมันโคตรช้าเลยวะ นี่กูทำเฮียอะไรอยู่ Made in Thailand หรือ Made in China จริงๆมัน Made in Heaven แต่คนอื่นมันชอบเอาไปล้อกันแค่นั้น แล้วมันอะไรเนี่ยขึ้นมากวนเกาหลีไม่ออก ไม่จะไปสนใจเสียงกานั่นหรอกถึงมึงถึงมึงยังไม่ได้ยินก็เถอะ ถึงมึงได้ยินอันนี้ก็ไม่รู้ เล่นไปเรื่อยๆกูเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆจนกว่า skill ไอ้สี่จะ cooldown เสร็จอะไร ไม่ต้องสนใจสิ่งที่กูเปลี่ยนเสียงไม่ก็เลย โอเคมาละ หายไปเลย ไอ้ไอ้นี่ก็ด้วย กูเล่นเมวินเฮเว่น skin คิวไอ้ skin เดียบโลอ่ะ skin ตัวมันเป็นเดียบโล ก็พยายามมาฆ่าทามิงูตรงนี้เพื่ออะไรไม่รู้ แล้วก็ไปฆ่าตัวตายอีก แล้วก็กลายเป็นแมนดำ ภาพเป็นโคตรกากเลย แล้วกูตายโง่ๆโดยการเข้าไปเข้าใกล้ super fight แล้วก็ยิงปืนใส่ Golden Experience แล้วเมื่อภาพจะกลับมาชัดแล้ว มันก็ทดสอบ skill skill แรกเป็นการต่อย Buddha Blast รัวๆ skill สองเป็นการส่ง Golden Experience ไปต่อย ไม่ดีไปทุบพื้น skill สามเป็นการสร้างต้นไม้ skill สี่เป็นการทำให้ Requiem แต่กูขี้เกียจรอกูเลยเอาไปเอาธนูมาปักตัวเอง skill แรกเป็นการ Buddha Blast เหมือนเดิมแต่อันนี้เป็น Requiem นี่เป็นการโยนหินใส่ skill สามเป็นการผลักมั้งอันนี้กูไม่รู้ ปุ้ม แล้วกูพยายามทำเหี้ยอะไรไม่รู้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีเหี้ยอะไรทำ แล้วกูก็พยายามฆ่าไอ้นี่ที่ skin ตัวเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวอีกไม่นานมันก็กลับกลายเป็นร่างเดิม นี่เจ้านี่มัน อ๋อแล้วนี่มันไปแสดงอัตโนมัติมันจะติดตาม มันไปเชื่อมันกลับมาเป็น Golden Experience แล้วไม่ใช่ Requiem ดีก็กลายเป็น Requiem ทีนี้เขาไปต่อยโอลาโอลาโอลาเอาไม่ใช่นี่หว่า โอลาโอลาโอลา โอลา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 กูพยายามทำเหี้ยอะไรเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะ <coughs> ผมก็จะพยายามจะพิมพ์คำสั่งแต่ผมก็ได้ไปฆ่าตัวตายมาแล้ว นี่คือเอาเชื่อจิตแม่งมึงหลุดไอ้เหี้ยแม่ง error ด้วยไอ้สัตว์